อ่าโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ใกล้จะเปิดจนหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูกันว่าผมจะเปิดได้จนครบไหม ขอร้องเถอะผมเปิดโซน hardcore ได้แค่นิดเดียวเองอะ ขอให้มันครบเถอะ hardcore อะเออ ถ้ากลับไปโลกปกติก็น่าจะนับใหม่นะ คิดว่า น่าจะนับใหม่อะ เชื่อจริงด้วยอะ ถ้ากลับไปโลกปกติมันจะนับเป็นโลกปกติได้ไหม ถ้าเกิดนับเป็นโลกปกติด้วยนี่ อ่า ไม่ต้องแล้วทุกคน โลก hardcore เชื่อ คืออันนี้ที่ผมจะเปิดก็ไม่ได้อะไรหรอกอยากรู้ไงว่ามันถ้าเปิดแล้วมันได้อะไรทุกคนเออแต่ดูดิเหลืออีกเยอะเลยอ่ะโอ้โห เหลือเยอะมาก คือมันมีโซนหลังๆอีกไง ถ้าให้เปิดในโซนปกติผมก็ไม่รู้ว่าจะเปิดทันไหมเนี่ย แล้วผมก็เปิดในโซน hardcore ไปแล้วด้วย เออใช่ เนี่ย โหเหมือนเป็นไข่ตรงนู้นอีก จริงด้วยทุกคน เปิดได้ไม่หมดถ้าอยากเปิดให้หมด ไป normal mode เดี๋ยวไปเจอกันที่ normal นะครับผม เฮ้ยทุกคนมันรวมในโลก hardcore ไปด้วยเลย อย่างนี้ก็ดีเลยเดี๋ยวเพราะว่าโลกปกติผมสามารถเปิดได้หมดเลยทุกคนผมปลดล็อกทุกโซนผมปลดล็อกทุกโซนไปแล้วไง ก็น่าจะเปิดได้หมดเลยคืออะไรเนี่ยอ๋อสัญญาเพื่อน เมื่อเมื่อก่อนตรงนี้ปกติมันมีไม่ใช่เหรอมาไม่เป็นไร ไปต่อคือปกติตรงนี้มันจะมีอยู่ตรง แต่คือคิดว่าที่ผมเปิดไปแล้วใน hardcore น่าจะไม่มีแล้วนะครับผมอ่ะนี่ไงเออมันอยู่แบบใน hardcore เลยเห็นใน hardcore เป็นยังไงก็อยู่เหมือนกัน คือนับรวมกันหมดและที่เปิดใน hardcore ไปก็หายเหมือนกัน นะครับผมเออนั่นแหละ เชิบ เปิดมา ต้องได้แล้วไปทุกคนอีกสามสิบเอ็ดอันนะผม พร้อมแล้วอีกสามสิบเอ็ด ใช่ Cat ต่อไป Cat World ผมไม่รู้ว่าใน Cat World ที่ผมไม่ได้เปิดที่มันจะมีอีกไหมนะถ้ามีที่ผมก็ต้องฟาร์มอีก เออ มา ถ้าเกิดที่ hardcore มันไม่พอก็มาเปิดที่นี่ก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทำไมที่นี่มาถึงไม่มีอะไรเลยทุกคนไข่น้อยมาก เฮ้ยทำไมตัว Cat World มันน้อยจังอะทุกคน เนี่ยเห็นฟองเดียวเองเนี่ย เนี่ยดูดิเอา เปิดไป เชิบ ไม่รู้ว่าถ้าเปิดได้หมดจะได้อะไรนะ ก็ลองแล้วกันเหลือยี่สิบเก้าอันนี้ คิดไม่รู้อะเหลืออีกสองโซน ในสองสามโซนอะไม่รู้จะพอดีไหม นะครับผมอ่ะ ดูเออลองไปที่ เออ The Void ดิ เพราะว่าอันนั้นทุกคน ตัวในในโซนนั้นอ่ะมันมีโอกาสที่จะมีอยู่นะครับผม เชื้อตรงแบบที่ยิงไปอ่ะ เออเราอาจจะมีโอกาสมีนะ ไม่รู้ทุกคนไม่แน่ใจนะ อาจจะมีโอกาสมีได้เพราะตอนแรกผมไม่ได้ดูไง ตรงนู้นที่ตรงแคทโว ไม่มีไม่มีโอเคครับไปแคทโวเลย ไปผมแคท แคทโววับไปเลย ให้แคทโวเมื่อกี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ต้องไปที่ลิมโบดิเออไปที่ลิมโบ เฉียดมา ลิมโบครับลิมโบมีไหมมีอยู่ ลิมโบมีอยู่เนาะ เฟิร์บ จัดมา มีที่อื่นอีกไหม ที่อื่นอืม เหมือนจะ โนมีทุกคนไม่มีแล้วอะ ไปดูตรงนี้หน่อย ไปดูเด้อโหดูในกูแบนเลยนะโหเฮ้ยทุกคนออกมาแบบสภาพแบนๆเลยทุกคนเมื่อกี้เฮ้ยถ้าใครมองทันจะเห็นนะคน ออกมาแบบสภาพแบนติดพื้นเลย แบนแตะเลยทุกคน มาผมเปิดมาวันที่ยี่อีกยี่สิบเจ็ดเท่านั้น อีกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด เออโอเคเปิดมา ยี่สิบหกแล้วยี่สิบหกฟองแล้ว ชึบชึบเพื่อ มาเปิดมา โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนว่าในฟาร์มมีไหมถ้าในฟาร์มมีแสดงว่าไอ้พวกที่ผมไม่ได้ปลดล็อกทั้งหมดแสดงว่ามี แน่นอน ถ้าในฟาร์มมีนะ คิดว่า ถ้าในฟาร์มไม่มีตรงอื่นก็คงไม่มีแล้วแหละ ใช่ไม่มี ฟึบฟึบฟึบ ไม่มีนะครับไม่มีโอเค แล้วไปทางนั้นขึ้นไปเลย ขึ้นขึ้นขึ้น ไปต่อผมหาต่อหาต่อ เพราะที่ฟาร์มไม่มีนะ อืมเอากลับมาทำไมที่เดิมเรา ฝั่งนู้นดิเฮ้ย ไปนู่นไปนู่น ฟึบโอเค ตัวหนังสือขึ้นเต็มหน้าจอเลยทุกคน ไหนอะไข่ เฮ้ย โอ้โหแทบไม่มีทุกคน มีน้อยมากต้องเจอสเปซอะ ทีเดียวได้ไปสามสามสิบสี่สิบอัน อย่างเยอะ ไป หาต่อครับตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนู้นมีเนาะไม่เอ๊ะไม่มีเนาะ เอาฝั่งนี้เลย ต่อไปความหวังต่อไปคือโลกสวยงามทุกคน จะมีไหมเนี่ย รู้สึกว่าผมจะปลดล็อกได้ไม่ครบแน่เลยวะ รู้สึกแปลกๆอ่ะเออ อืมจะปลดล็อกได้หมดไหมเนี่ย หาไม่ค่อยจะเจอแล้วด้วย ไข่อะเออไม่ค่อยจะมีเลยทุกคน ฟึบ มา โอ้โหแตกยังไว เข้าขอบ เอาเต็มอีก กระเป๋าเต็มอีก แล้วเหรอนี่ พวกนี้ ไม่ได้ใช้เลยจริงๆ ปึ๊บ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  ยี่พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้นะเอาลบๆไปเลยแล้วกันนะนะ ยังไงก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับผม อ่าโอเค เอาทิ้งไปให้หมดเอาทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป ทิ้งให้หมดทิ้งให้หมดทิ้งให้หมด ส่วนพวกนี้ก็นี่ตอนนี้ไอ้พวกสัตว์ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้พอดีแหละ อีพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้หรอกอ่ะทิ้งไปเลย โอเคเจ็ดสิบห้าตัวแล้วไป เปิดมาหมดยัง ตัวนี้อ่ะเหลืออีกยี่สิบอันทุกคนเฮ้ยได้ mythic เฮ้ยเพิ่งสังเกตได้ mythic ว่ะเชดเค โคตรตึงโคตรอันตรายไปทุกคน พร้อมยังนะพร้อมนะ มันจะมีไหมอีกเนี่ยเออ มันจะมีอีกไหมเนี่ยถ้าไม่มีแสดงว่าก็ไม่พอแล้วมั้ง เชิบ ขอให้มีขอให้ได้ครบยี่สิบอันเถอะขอให้ได้ครบเถอะ ขอลองขอลอง นะครบต้องครบแล้วมันต้องครบแล้วจังหวะนี้ ดูก่อนว่าในลึกๆนั้นมีไหม ถ้าไม่มีก็โอเคถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก ไปผม เปิดมา ออกเลย ได้เวลาหาต่อผม หาต่อครับหาต่อครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ มาแอบอยู่ในตรงนี้ละน้อง เชื้อเปิดมา เปิด เปิด เปิดไปเรื่อยๆ เชื้อโอเค มา หาหาหา ข้างในจะมีไหมนั่นอ่ะ มาดูกันอีกสิบเจ็ดอัน ขอให้พอเถอะ แต่ครบไหมไม่รู้นะคน ขอให้ครบหน่อยขอให้ครบขอให้ครบ นานๆมันจะมาแล้วถ้าเกิดมาอีกทีนึงผมก็ต้องเก็บใหม่นะอีกแค่ไม่กี่อันเองเนี่ย ไม่ครบแน่เลยอะแล้วมันจะอยู่ตรงไหนอีกอะ ในตลาดมันจะมีเหรอทุกคน คิดว่าในตลาดมันจะมีไหม บางทีโอ้โห ดักทาง ดักทางเข้าหน้าประตูเลย เขาเห็นช่องนึงเขาช่องฝรั่งอะเขาเข้าไปในแบบที่เป็นสีดำๆอะ ในนั้นมันจะมีตู้ให้เปิดอยู่คิดว่าคงจะเป็นของปลอมเพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว เนาะ เนาะ ชึบ ไหนนี่นี่นี่นู่นนู่นนู่น นู่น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  ฟึบ มาเอาบทมา เฮ้ยมันไม่พอจริงเหรอทุกคน ผมคิดว่าในตลาดมันจะมีไหม ทุกคนคิดว่ามันจะมีไหมในตลาด เอาไปที่ซามูไรดูก่อน ชึบ อืมเข้ามา ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นเดี๋ยว ฟึบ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  เออไม่มีว่ะ ไม่มีจริงทุกคน เฮ้ยมันจะพอไหมเนี่ย เออ เรามาด้านบนบ้างทุกคนเผื่อจะมีนะด้านบน เนี่ย บนอีเวนต์อะ จะมีไหมจะมีไหมขอร้องให้มีเถอะ มันน่าจะมีในป่าๆไปนะมั้ง โอ้ไม่มีจริงทุกคนไม่มีเลย หรือว่าถ้าเปิดแบบนี้ก็ได้มั้ย ไม่ได้เนาะ มันก็ต้องเปิดอีเวนต์ออกมาเนาะ เอ้ยจะหาจากไหนอะ นี่โห มันคืออะไรทุกคน มันคืออะไรวะ เออมันคืออะไรอะไม่เคยเห็นอะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย แรกกูนึกว่าไข่ อะเราไปดูที่ช็อปแล้วเข้าไปในอันนี้ มีพ่อค้ามาขายขายอะไรพ่อค้า พ่อค้าพ่อขายอะไรอะพ่อค้าขายอะไรอะโอ้กาก ไม่มีความโหดเลย เชื่อ อืมไม่มีจริงทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วผมจะหาจากไหนอีกอะเนี่ย แถวช็อปแถวอะไรนี่ก็ไม่มีแล้วเนาะ เออ เนี่ยไม่มี เออแล้วมันไปอยู่ไหนตลาดดิเอามามามา ต้องไปตลาดจริงๆใช่ไหม ดูว่าตลาดจะมีไหมถ้าตลาดมีแสดงว่าอาจจะครบ สิบสี่อันนะตลาดมันจะมีครบเหรอ ตลาดมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นตลาดเทียอะ เออ มันก็เล็กนิดเดียวตลาด นะครับผมมันคงไม่แบบ โอ้จะครบเหรอ สิบสี่อัน กับตลาดที่ไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่ อันนี้มาดูกันว่าจะครบไหม และตลาดมันจะมีไหมด้วยซ้ำ ไม่รู้มันจะมีไหมเนี่ย น่าจะไม่มีว่ะ ไม่มีจริงแหละ เออไม่มีทุกคนไม่มีหรอก คือพึบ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  เออว่ะแล้วผมจะหาตรงไหนอีกตั้งสิบสี่อันอะ หาจากไหนครับผมอ่ะโอเคทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนละกันไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าทุกคนวู้